ถืกแล้วครับ ถึงไง สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาใส่เบ็ดนะครับ อยู่ครัวกลางท่งนะครับ ติดวัดดงป่าพงนะครับ บ้านพี่โหน่งนะครับ ครับ กะบรรยากาศก็ค่อนข้างจะดีนะครับ ฝนเพิ่งเซาตกนะครับ เดี๋ยวบ่าวเจ๋งสิถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันนะครับ ครับ บรรยากาศนะครับ พี่โหน่งว่าอยู่นี่เพิ่นบ่ได้สูบนะครับ สาน้อยนี่บ่ได้สูบ 7 ปีนะครับ อยู่บางบ้านหลังงามๆ นะครับ ผมก็สิใส่เลาะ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 ลงไปฮอดพุ้นนะครับ จะได้หลายเท่าใดพี่น้อง เดี๋ยวมารอติดตามนะครับ นี่นะครับ เป็นเหยื่อนะครับ ที่เฮาจะใส่มื้อนี้นะครับท่านผู้ชม ผมก็จะเลาะใส่นำนาดำนะครับ นี่ครับ น้ำกำลังสวยเลยครับ ฮวกเฮานี่ก็เสียบใส่ปลายหางมันนะครับพี่น้องครับ วิธีการเสียบเบ็ดเฮาอย่าเอาเบ็ดออกนอกแบบนะครับ ให้เสียบไล่ข้างคันแทนะครับพี่น้อง เพราะว่าปลายามกลางคืนมันหากินนำข้างคันแทนะครับ ประมาณนี้ครับ ผมก็จะทำการยามนะพี่น้อง ยามถืกหลังแรกแล้วนะครับ อ่ะ มาเบิ่งโตครับ ครับ เหยื่อฮวกครับพี่น้อง ปลาค่อครับ โดนอีกแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ ปลาค่อครับผม ปลาช่อนครับ ใส่กำลังสวยๆ เลยครับพี่น้อง บ่ใหญ่แฮง บ่น้อยแฮงนะครับ ครับพี่น้อง ไปพี่น้องครับ ไปเบิ่งตัวหน้าครับ ว่าจะมันบ่ครับ ปลาอะไรเอ่ย ครับ โอ้ ปลาเข็งครับพี่น้อง เข็งนาตัวใหญ่ๆ เลยครับ นี่ผมก็ใส่เบ็ดตาโชกุนนะครับ เบอร์ 10 พี่น้อง นี่ครับ ใส่มาสี่ตัวเลยพี่น้อง สถานที่ของหญ้าอยู่นี่ค่อนข้างจะรกแน่นะครับ เพิ่งครับพี่น้อง ป่าเขามีแต่หญ้านะครับ หลังนี้ก็บ่กินครับ หลังนี้เป็นจั่งใดครับ เหยื่อยังอยู่ครับพี่น้องครับ อุ้ย หลังนี้มีอาการครับพี่น้อง หลังนี้มีอาการครับ โอ้ ปลาค่อครับ ครับ กินให้เพิ่นกำลังดำเลยพี่น้อง ปลาค่อครับ นั่นนะครับ อู้ ตัวแบบสวยเลยครับตัวนี้ ใส่ 2 ตัวโลครับ กินเลิกซะด้วยนะครับ อ่ะ ขออนุญาตปลดครับพี่น้อง ใส่เบ็ดกับตัวกำลังพอดี พอดี ตัวกำลังงามครับพี่น้อง เอามันหลังนี้ครับ ผมใส่ไว้อยู่แจนี่หลังเดียวนะครับ บ่ฮู้ว่าจะถืกบ่นะครับ โอ้ เหยื่อยังอยู่ครับพี่น้อง พี่น้องเอ้ย น่าจะเพิ่งออกได้บ่ถึงอาทิตย์นะครับ ปลาแม่ลูกคอกครับ หรือทางอีสานเอิ้นลูกปลาค่อนะครับ ทางภาคกลาง ทางศัพท์ภาษาไทยจะเอิ้นปลาช่อนนะครับ ดุกนาครับพี่น้อง เล่นเบ็ดแล้วครับพี่น้อง โอ้ย กินอยู่ป่า นี่น่ามีผักบุ้งผักกระเฉดนะครับ โอ้ย ยากแน่เลยพี่น้องจังหน่อย ตัวสวยๆ เลยครับ อู้ ตัวใหญ่ครับพี่น้อง ไข่เต็มท้องอึ่งลึงอยู่ โอ้ย เกือบหลุดครับ <laughs> เกือบหลุดพี่น้อง ยามมาได้สักพักนะครับพี่น้อง หลังนี้มีอาการครับ บ่มั่นใจ อุ้ย หลุดครับพี่น้อง หลุดครับ น่าจะปลาไหลนะครับ กินคิดว่า ดึงเข้ามานี่นะครับ หลุดเลยหลัง ขาดครับพี่น้อง น่าจะเป็นปลาไหลไงนะครับ จังหวะมันดึงเข้ามานะครับ ถืกกันแท้ มันดึงเข้า อาจจะดึงเข้าฮู อาจจะเกี่ยวหญ้าแข็งๆ นะครับ เลยดึงขาดไปเลยนะครับ อู้ เสียดายครับพี่น้อง หลังนี้มีอาการครับพี่น้อง โอ้ ดุกนาครับ ตัวเหลืองๆ ใส่ ตัวเหลืองๆ เลยพี่น้อง ปลาดุกนาครับ กินเบ็ดครับพี่น้อง ต้องค่อยๆ ดึงนะครับ ปลาดุกนาครับ โอ้ย เหลืองๆ เลยครับ ดุกนาพี่น้อง จากที่เฮาใส่แล้ว แล้วเฮายามกลับนะครับ พี่น้อง รอบแรก ไม้นี่ค่อนข้างจะฮกแน่นะครับ พี่น้องครับ ปลาก็กินบ่ค่อยดีปานใดนะครับ รอบแรก เดี๋ยวเฮาต้องมาเบิ่งรอบแรกที่เฮายามแบบจริงๆ จังๆ นะครับ นี่ก็ใส่แล้วครับ พี่น้อง ก็เลยยังยามกลับนะครับ ค่อนข้างจะฮกเนี่ยครับ บ่องใส่ก็ได้นะครับ พี่น้อง พี่น้องครับ มายามรอบแรกนะครับ ถืกแล้วครับ ดึงได้ ถืกเบ็ดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวจะให้พี่ตั้มเป็นคนปลดนะครับ ครับ ยามรอบแรกครับ ตัวงามอยู่หน่อยเนาะ ครับ วันนี้ก็มาครับ ไอ้ใหม่นำนะครับ
เอาตัวโล เนาะ เอาตัวโล ตัวละ
จึงขึ้นมาเมื่อกี้ ฝนตกแฮงนะครับพี่น้องเมื่อกี้
โอ้ ใส่ว่างันเด้อ ใส่น่ารักน่ารักเลย
ฝนตกแฮงนะครับเมื่อกี้พี่น้อง พอครับ สะดุดมือควาย
มันบันเด้อ
วางยามมานะครับ พี่น้อง โอ้ย ปลาไม่ลูกคอก ฮะ ปลาเข็งบ่ โอ้ เอา ปลาใหญ่บ่ โอ้ย มันตัวบักใหญ่หนึ่ง ตัวนี้แล้วไอ้ไม้สวบเนาะ
เดี๋ยว มันขวบ
ครับ ปลาเข็งครับพี่น้อง ตัวบักใหญ่หนึ่งนะครับ ตกใจนะครับ เมื่อกี้นี่นึกว่าปลาใหญ่กินนะครับ พี่น้องนี่ นี่ครับ ปลามีลูกคอกหมู่บักใหญ่ครับพี่น้อง อยู่ไฮ่นี่ครับ ระหว่างยามได้ครึ่งทาง ปลาบ่ค่อยกินเบ็ดนะครับ ก็เลยกู้เลยนะครับ พี่น้อง
นี่บ่หลัง
นี่ครับ หลังหนึ่งครับ หลังนี้ก็กินนะครับ พี่น้อง หลังนี้ก็กินนะครับ
เข็งบ่จ๊ะ
อาจจะเป็นปลาเข็ง งามบ่ นี่ครับ ปลาเข็งตัวกำลังงาม พี่จำว่า
พอได้ป่นอยู่
เอาไปฝากแม่เฒ่านะครับ ผู้เฒ่าป่นอยู่แถวบ้านพี่น้องครับ พอได้กินอยู่นะครับ อ่ะ ไปหลังพุ้นเลย ครับพี่น้อง กินสองหลังซ้อนกันนะครับ นี่ครับ อีกตัวหนึ่ง ปลาเข็งอีกว่าย
เข็งอีกครับ
<laughs> คู่กันมายักนี่เนาะ โอ้ ก็กำลังพอป่นครับ
กูว่าตา
ครับ อ่ะ มันๆ ครับพี่น้อง สองตัวติดเฮี้ยงหลัง รอบดึกบ่ค่อยหมานครับพี่น้องครับ 5 ทุ่มก็ทำการกู้นะครับ กู้ไปสักพักนะครับ ประมาณ ยามไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ปลาบ่กินเบ็ดจักหลังนะครับ พี่น้อง ก็เลยกู้กลับนะครับ รู้สึกจะโดนแล้วครับ ใส่กำลังสวยเลยพี่น้อง ปลาค่อครับ โอ้ย ของยากครับพี่น้อง โอ้ ใส่สวยเลยครับ ใหญ่เลยครับ ใส่ 2 ตัวโล นั่นครับพี่น้อง สวยๆ เลย